มีหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าบุ๋มใช้อะไร ผิวหน้าใช้อะไรทำไมฉ่ำขนาดนี้ พี่ช่างแต่งหน้าเขาก็จะถามกันว่าเออหน้าบุ๋มดีมากๆเลยแล้วละเอียดแล้วก็อิ่มฟูมากๆนะคะ วันนี้บุ๋มก็เลยอยากจะมาบอกเคล็ดลับเนาะที่บุ๋มใช้อยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันชอบมากๆเลยก็คือตัวนี้ นี่ก็คือมัทนาตัวนี้เป็นเซรั่มมัทนานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะช่วยหลักๆเลยคือช่วยให้แบบคนสำหรับคนหน้าแห้งนอนน้อยหน้าโทรมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราทาตัวนี้นะคะ มันเหมือนกับเรามาร์กหน้าทุกวัน แล้วมันดีมากๆ มันจึ้งมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าบุ๋มใช้ทุกวันแล้วรู้สึกผิวหน้าแข็งแรงขึ้นมากๆเลยดูอิ่มฟูสุดๆเลยค่ะทุกคนตัวนี้นะ เนี่ยเนื้อเซรั่มมันดีมากๆเลยค่ะทุกคน คือมันซึมไวมากๆ แล้วบุ๋มชอบมากๆ นี่ เนื้อเซรั่มซึมไวสุดๆ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้เขามีโปรนะคะ 290 บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อ 5 ขวดขึ้นไปนะคะ ทุกคนได้แบบราคาพิเศษไปเลยนะคะ ทุกคน ไปสั่งกันดูนะ